สวัสดีจ้า <coughs> ลาวพัฒนาเป็นไงกันบ้างคะ วันที่ สิบเอ็ดเนาะคะก็ตัววิ่งตัวรูดก็มาเนาะ ให้สองสามสี่ ก็บอกว่ามาแน่นอนมาตัวหนึ่งใช่ไหม งวดแล้วมาสามตัววันนี้จับคู่ให้ก็เข้าสองเก้านะคะ อ่าตัวที่ว่าสูตรที่ยังไม่หลุดก็ก็มาสองนะคะอ่าก็เรามาตามกันต่อของวันที่สิบสี่เนาะ อ่า ตัวเลขก็มีมีเข้ามีหลุดนะคะเพราะว่า สูตรทุกสูตรนะคะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเข้าต่อหรือไม่เข้าอะไรนี้ก็เพียงแต่ว่าเราก็คิดคำนวณมานะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคือเอานำไปใช้ก็ตัดสินใจให้ดีนะคะว่าตัวไหนเราชอบหรือตัวไหนเราไม่ชอบถ้าเราเราชอบเราก็เอานำไปใช้นะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านไปนะคะ ก็ วันนี้ก็จะมีแปดเก้าศูนย์ก็มาแน่นอนนะคะหนึ่งตัวหรือสองตัวนะคะ สูตรที่ว่ายังไม่หลุดเลยก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะอืม ถ้าไม่งั้นก็ลองเอามาประกบกันอย่างนี้นะคะประกบกันหรือว่าเรามีตัวที่ว่าเราชอบ ก็ลองมาประกบดูกับอันนี้ก็ได้แปดเก้าศูนย์หรือว่าศูนย์หนึ่งที่มันชนกันคือศูนย์นะคะก็ก็ลองดูเนาะว่า เลขจะมาหรือไม่มาเราก็ไม่ไม่ไม่ทราบหรอกค่ะก็ขอกำลังแรงใจนะคะว่าช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดคนทำนะคะก็เราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะคืออยากให้ทุกคน ถูกนะคะอ่าของลาวพัฒนานะคะอ่าวันที่สิบสี่นะคะสองทุ่มครึ่งของวันจันทร์ ก็ให้ทุกคน นำไปใช้ แล้วก็คิดให้ดีชอบไม่ชอบนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ สูตรเดี๋ยวนะสูตรสูตรที่ให้เข้าก็มีเนาะว่าลืมลืมลืมเพราะว่าเนี่ยมีมีเมื่องวดที่แล้วก็ก็บอกนะคะว่ามันจะได้เจ็ดแปดเก้ามันก็มาเก้าแต่วันนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งชนหนึ่งอีกอ่ะเนี่ยชนหนึ่งอีกเนาะ ไอ้ชนศูนย์พูดผิดเออชนศูนย์ก็หนึ่งอ่านั่นแหละก็ก็ลองลองคิดดูให้ดีนะคะลองไปใช้ก็สวัสดีค่ะ